งามมันงามพวกใส่กระถางนี่งามอยู่ มันบ่มันปุ๋ยมันบ่ได้หนี กระถางเนาะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้หมอลำทำเกษตรต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวแลกเปลี่ยนเรียนรู้เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการต้อนรับคณะศึกษาดูงานแบบสดๆพร้อมๆกันจ้า
ผมนายภูลธรรมสุขครับ มาจาก ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัด สุรินทร์ครับ ในนามตัวแทนของกลุ่ม สวนยางพาราตำบลเบิดครับวันมาวันนี้ก็ตั้งใจมามาจากบ้านแล้วครับ ว่า จะมาศึกษาดูงานในในสวนของ ของเกษตรหมอลำครับ หมอลำทำการเกษตรครับ นะครับ เราก็มาเจอ โอ้มากมายครับสิบสองฐานเราดูไปแล้วเอ่อน่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในการศึกษาดูงานในวันนี้ครับ ปรับใช้กับชีวิต ประจำวันหลังจากเรากรีดยาง หรือว่าในเวลาว่างนะครับ จะปรับให้ได้สองฐานสามฐานก็ยังดีนะครับ เราดูแล้วก็ มีความพึงพอใจนะครับในในในส่วนที่เราดู ก็ทุกฐานทุกฐานก็ เป็นประโยชน์ในครัวเรือนทั้งนั้นนะครับได้ความรู้ ที่เราจะควรไปปรับใช้อยู่ หลายเรื่องด้วยกันนะครับ อย่าง อย่างทำทำแก๊สอย่างนี้นะครับ เราก็สนใจอยู่
ผมมาจาก กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูสวนวันนี้ สวนเศรษฐกิจพอเพียงของ คุณ หมอลำทำเกษตรเนาะเออพาพี่น้องมา ศึกษาดูงานโดยได้งบจัดสรรมาจากการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ สี่สิบเก้า วงเล็บหก วันนี้ โอ้ บรรยายไม่ถูกเนาะเยอะ หลายอย่างมาก สิบสองฐานนะ มีทั้ง ผักในกระถาง มีอัดแก๊สครัวเรือน มีเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ที่ครัวเรือนสามารถปรับไปใช้ได้ทุกครัวเรือนทำได้ ไก่ ยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบตัวเนี่ยอยู่ได้ครอบครัวหนึ่งแล้วมี กล้วยมะพร้าว โอ้ ดีมากดีมากครับผมครบทุกอย่างเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สุรินทร์เราขาด ขาดปัจจัยก็คือน้ำ ต้องดูว่าจะจัดสรรน้ำยังไง ธนาคารน้ำโอ้ต้องได้ศึกษาอีกรอบหนึ่งว่าจะทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดได้ เพราะ
ค่ะแล้วพวกพืชผักอื่นๆล่ะคะพี่
พืชผักโอ้ดีสวนครัว สวนครัวแกปลูกใส่กระถางที่เราเราพื้นพื้นเราเราไม่คิดว่าเออเราทำแปลง มันจะไม่สวยแต่ว่าเรามาเห็นเนี่ยปลูกใส่กระถางมันสวยเออทั้งสะระแหน่ทั้ง อะไรล่ะ
กะหล่ำกะหล่ำปี
กะเพรากะหล่ำเออโอ้ดีผมว่าดีดีมากเลย เออ อย่างนี้ก็ขอบขอบคุณเนาะขอบคุณจริงๆสำหรับสถานที่ศึกษาดูงานครั้งนี้
คุ้มค่าไหมคะพี่
โอ้สุดยอดเลย และสุดยอดแล้ว สวนก็ศูนย์ก็ต้อนรับดีมากเลยกับข้าวอร่อยครับเออมี
กับข้าวไม่ใส่ผงชูรสนี่นะ
อ่า อร่อยครับครบทุกอย่างครบทุกอย่างบอกได้ว่าครบทุกอย่างเลยครับผม
วันนี้เราเรานำแนวคิดกลับไปพัฒนาที่บ้านเราได้ไหมคะพี่
ยังไง ได้ได้ได้ถึงไม่ได้เยอะก็ผมว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอ่าส่วนหนึ่งเลยต้องได้ทุกคนเพราะว่าที่มามันมันเหมือนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเขามาดูแล้วจะได้รู้เลยว่าเออเล็กๆน้อยๆนี่เออเขาทำได้อย่างมะเขือเทศอย่างพริกในกระถางมะเขือเทศริมรั้ว ใต้โคนใต้โคนต้นไม้ใหญ่อ่ะเขาปลูกได้เออเอาไปทำอย่างนี้มันทำได้ไง
ค่ะ
บ้านเรามันมีอย่างโคนต้นไม้ โคนต้นไม้ต้นเขาทำน่ะเห็นแล้วมันคุ้มคุ้มเห็นดีดีครับผมว่าดีดีมากเลยครับ
มีโอกาสก็อยากให้
อืม
พี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์มาเยี่ยมเราเยอะๆนะคะ
เออ อยากฝากอยากฝากท่านใดที่ได้ดูก็อยากฝากว่าเออแนะนำที่นี่เลย
ก็ขอบคุณด้วยเพราะว่าหมอลำทำเกษตรก็เคยไปลำเอาเงินพี่น้องรัตนบุรีมาเยอะเหมือนกัน
เออ อืม <laughs>
วันนี้พี่น้องรัตนบุรีมาเยี่ยมก็ถือว่าขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
อืมครับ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 งั้นก็ขอบคุณมากเลยครับฝากฝากพี่น้องเกษตรทั่วไปด้วยครับแวะแวะดูสิรินธร
อ่าขอบคุณมากค่ะพี่เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผม